และบางวัดที่ มีองค์สงฆ์ผู้อยู่ตาม มาปัญจ
สัมพุทธัสสะ
พุทธศาสนาแห่งชาติณสถานในนามคณะสงฆ์จากจังหวัดชายแดนภาคใต้ และพุทธศาสนิ
ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ
นามิ ปังสุกูลจีวรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเพื่อไปโท